ครับก็สวัสดีกับ แฟนเพจช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับมื้อนี้เฮาก็มา อยู่ สถานที่แปลกตาแน่นะครับมื้อนี้ผมมีภารกิจสิมาบ้านกันเหลืองนะครับ มาฮอดบ้านกันเหลืองแล้วก็เลย แวะวัด หลวงปู่วรพจน์นะครับ วัดจุมพลนะครับ บ้านก้าเหลืองตำบลก้าเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ มากราบหลวงปู่นะ ถ้าผู้ที่อยู่ในสายถ้ำนะครับก็สิรู้จักว่า หลวงปู่วรพจน์ วิธานนะครับเพิ่นก็สิเป็นหนึ่งในอริยสงฆ์ของ อีสานนะครับ เป็นที่เคารพ ศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนทั้งใน อำเภอในจังหวัดนะครับ รวมถึงในจังหวัดใกล้เคียงในอีสานของเฮานะครับ สิ่งที่สิเฮ็ดให้เพิ่นมีชื่อเสียงเป็นตำนานเลยก็คือ การ เหยียบรถเดี้ยงนะครับคันภาษากลางก็สิว่าเหยียบรถกระดกนะครับ ก็ ตำนานก็ตามปี 2503 นะครับหลวงปู่เพิ่นสิไปร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นสิขึ้นรถจากอำเภอพล นะครับ แต่กี้ก็สิเป็นรถโดยสารใหญ่นะครับมาที่นี่ ปรากฏว่ารถสิไปร้อยเอ็ดนะครับรถโดยสารคนเต็มนะครับ คนโชเฟอร์คนขับเนี่ยก็นั่งกับผู้สาวนะครับนั่งกับผู้สาวก็เลยบอกหลวงปู่ว่าโอ้หลวงปู่ ทั้งหน้ามันเต็มแล้วนะครับนิมนต์หลวงปู่นั่งท้ายข้างหลังรถเด้อครับหลวงปู่ก็เลยบอกว่าห่วยโยม คันให้หลวงปู่ไปนั่งข้างหลังรถมันสิบ่เดียงบ่นะครับ คนขับก็เลยว่าโอ้มันรับน้ำหนักได้หลายตันนะครับหลวงปู่ นิมนต์หลวงปู่ขึ้นท้ายรถเลยครับ หลวงปู่ก็เลย ก้าวขาเดียวเหยียบรถเท่านั้นครับ รถเดี้ยงนะครับ ปี 2544 นะครับก็ห่วงเดือนมีนาประมาณนี้นะครับหลวงปู่เพิ่นก็ได้ เว้ากับ พระลูกวัดเพิ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นเจ้าอาวาส วัดจุมพลนะครับ ว่า เฮาสิบ่ได้อยู่นำแล้วเด้อนะครับ เพิ่นก็เลยถามหลวงปู่ว่า เป็นหยังหลวงปู่คือสิบ่ได้อยู่นำแล้วนะครับหลวงปู่เลยว่าเฮาสิตายนะครับ หลวงปู่เพิ่นก็เลยได้มรณภาพในปี 2544 นะครับ ก่อน สิมรณภาพเพิ่นก็ได้บอกไว้ว่าอย่าเอาศพเฮาไปเผานะครับเพราะว่าเผาก็เผาบ่ไหม้นะครับทางวัดก็เลยได้เอาศพหลวงปู่นะครับใส่ในโลงธรรมดานะครับโลงแก้วธรรมดาหมอก็ได้ฉีดยาให้นะครับหมอก็สิว่าสรีระสังขารของหลวงปู่นี่ก็สิ บ่เน่าเปื่อยก็สิอยู่ได้แค่6เดือนนะครับแต่ก็ปรากฏว่าก็ตั้งแต่ปี 2544 พุ่นนะครับจนมาฮอดปี 2553 นะครับจาก สรีระสังขารของหลวงปู่นะครับก็เริ่มจาก กลายเป็นสีเขียวมรกตนะครับ เริ่มทีละส่วนจนกลายเป็นมรกตทั้งตัวนะครับบ่รู้ว่าผมใส่ซับถึกบ่นะครับ แล้วก็กลายเป็นมรกตทั้งตัวนะครับตั้งแต่ปี 2553 จนมาเท่าปานนี้นะครับพี่น้องครับ ก็นี่คือประวัติตำนานของหลวงปู่วรพจน์วิธานนะครับ ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในอริยสงฆ์ของ อีสาน นะครับครับก่อนเฮา สิไปภารกิจของเฮานะครับก็ มาถึงวัดหลวงปู่แล้วนะครับ ก็ตามธรรมเนียมนะครับของผู้มาเยือนนะครับผู้ใดอยากสมปรารถนาก็ให้อธิษฐานตั้งจิตตั้งใจนะครับแล้วก็ ลอดไต่โลงแก้วของหลวงปู่นะครับ3รอบตามทักษิณาวัดนะครับ ก็ขอให้ พี่น้องนะครับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel หรือท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมก็ดีกดติดตามไปแล้วก็ดีนะครับอยู่ดีมีแห้งมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนเด้อครับสาธุ ครับก็ หลังจากเข้าไป กราบสรีระสังขารหลวงปู่วรพจน์มานะครับวันนี้ครับมื้อนี้เขาก็มาภารกิจเท่าแล้วครับวันนี้ครับวันนี้เขาก็สิมาเอาซ่องบังคับงัวนะครับก็ได้ให้ นายช่างใหญ่นะครับ มายามที่น้ำเพชรฟาร์มนะครับ บ้านก้านเหลืองตำบลก้านเหลืองบนจังหวัดขอนแก่นนะครับในมื้อนี้ก็พบกับเจ้าของฟาร์มน้ำเพชรฟาร์มนะครับ ซ่องบังคับงัวนะครับก็ชาปัญญาฟาร์มก็ได้ มอบหมายให้น้ำเพชรฟาร์มเฮ็ดให้นะครับเพราะว่าของเก่ามันก็สิพังไปแน่แล้วนะครับก็อยากออกใหม่ ซ่องบังคับงัวเนี่ยมันมีประโยชน์ต่องัวจังได
เวลา สิฉีดยาเนาะครับ
ครับ
สิฉีดยาหรือสิ ผสมอิหยังจั่งใดเนี่ย มันสิล็อกให้งัวขยับตัวได้น้อยที่สุด
อืมครับ
มันสิมีความปลอดภัยกับคนปฏิบัติการนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ปลอดภัยกับงัวพร้อมเพราะว่า ถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาไปปลูกกับไอ้หลักกับไม้กับหยังเสีย การเสียดสีข้างๆอ่ะงัวอาจสิเป็นแผลได้ ครับ
ครับ ครับก็ถือว่ามันจะถ้าเรามีซองบังคับวัวนะครับ
ครับมันก็ save ทั้งงัว save ทั้ง
save ทั้งคนปฏิบัติการนะครับก็สิ
คนปฏิบัติการ
save ทั้งวัว save ทั้งคนก็สิเฮ็ดให้การปฏิบัติการง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นครับ
นะครับ ครับคันบ่มีมันก็สิลำบากยากแน่นะครับ
ครับโอ้งัวเฮาตัวละเป็นหมื่นเป็นแสน
<laughs> ครับ ก็สมควรต้องใช้นะครับ
อืม อืม ครับ
ซองบังคับงัวอันนี้เนี่ยเฮาขนาดเท่าใด
ขนาดความกว้างข้างนอกนะครับ วัดจากข้างนอก80 เซน สูง160แล้วก็ยาว170ครับผม
ครับเหล็กเขาใส่ขนาด
ขนาดนิ้วครึ่ง 1.5 มิล
คันมีคนที่ได้ดูคลิปของชาปัญญาฟาร์มเขาสิ สั่งเฮ็ดให้แน่
ครับ
สิมารับเองเนี่ยสนนราคา
เหล็กกลมมันค่อนข้างเฮ็ดยากกว่าเหล็กกล่อง
ครับ
เวลาตัดเข้ามุมเนี่ยมันค่อนข้างถ้าบ่เป๊ะอีหลีมันสิขาดเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
มันก็เลยให้เฮ็ดยากอันที่เขาขายกัน
ใช่
4,500 5,000น่ะ
ครับ
โอ้ยอย่าไปต่อเขาเถอะ มันเฮ็ดยากครับ
ครับ แต่ถ้ามีคนสนใจสิมาขอใช้บริการเนี่ย
ครับ ขอ 4,500 ขึ้นครับ
ขอ 4,500ครับ
ครับเพราะว่ามัน
รับเองขอ 4,500
ครับ
ครับแต่ถ้าส่งก็เป็น
ตามระยะทางเลย
ถ้าส่งก็เป็นขอค่าส่งตามจริงเนาะครับ
ครับครับ
ก็ให้
ครับ
ช่างกี้นะครับสุทธิเดชวิชาธรรมฝากเบอร์โทรไว้แน่
095ครับ083 8011ครับผม
ครับก็ใครที่สนใจนะครับถ้ารับเองที่ บ้านกะเหลือง กะ มารับเองที่ 4,500 นะครับจะติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรกับ LINE เบอร์เดียวกันบ่
เบอร์เดียวกันครับเบอร์เดียวกัน
เบอร์โทรกับ LINE กับเบอร์เดียวกันนะครับถ้าจะให้จัดส่งทั่วประเทศก็
ครับหรือมีแบบมาเองที่ก็ได้
เอาเป็น นะครับ หรือจะมีแบบมาเองก็มาไว้
หรือสิ
พูดคุยทักทาย
ครับ
ครับแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า
ที่จริงก็ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับขนาดเหล็กพร้อมครับ
ครับ
ถ้าลดสเปคลงมาอีก ก็ราคามันก็ลดได้ครับ
ครับ
ที่จริงนะ
ครับแต่ก็ยังไงก็คุยกันก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยว่างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ
ครับ
ล่าสุดก็เฮ็ดเครื่อง
เครื่องว่านข้าว
ว่านข้าว ครับผู้ใดสนใจเครื่องว่านข้าวถ้าจะ เข้ามาดูเครื่องว่านข้าวหรือว่าสิมาขอความรู้นะครับก็เข้าไปเบิ่งที่ Facebook
สุทธิเดชวิชาธรรมครับ
ครับ Facebook สุทธิเดชวิชาธรรมนะครับเราวันนี้ก็ต้องขอลา FC ทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ พูดคุยกันนะครับเดี๋ยวนำไปตอบคอมเมนต์ให้คือเก่าครับอยากได้ซ่องมาขับมั่วติดต่อเข้ามาครับ Facebook สุทธิเดชวิชาธรรมนะครับเบอร์โทรก็ ที่เราขึ้นให้นะครับครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาไปพร้อมกับช่างกี้นะครับสุทธิเดชวิชาธรรมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม